พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
อ่า
เป็นไงบ้างครับไฟต์นี้โอ้โหไม่เหมือนไฟต์ที่แล้วเลย
ครับไฟต์นี้หนักหนักครับเขาแข็งมากครับเก่งมากครับสู้ด้วย
อ่า อ่า เป็นยกไหนหนักใจที่สุด
อุ้ย ยกหนึ่งยกหนึ่งปลายยกหนึ่งแล้วก็ยกสองต้นยกก็ ออกจะหนักใจนะครับเพราะว่า ผมก็โดนอาวุธของเขาเยอะนะครับเหมือนกันครับแล้วก็เขาก็โดนผมแต่ว่าก็ยังทนได้ครับต่างคนต่างทนได้
อ่า อ่าบอกปลายยกหนึ่งเราโดนถึงได้มีอาการเหมือนกันนะ
ใช่ครับโดนน่าจะโดนหมัดนะ
โดนหมัดเนี่ย
ใช่ครับ
บอกแต่ปาดีดีโชคดีเป็นปลายยกเอาประคองตัวแล้วยกสองนึกไงขึ้นมาลุยเลยอะ
มีอาการ โอ้โหมันต้องลุยแล้วครับเพราะว่ายกหนึ่งก็เราโดนหนักเหมือนกันครับ
ล่ะ
ครับเราต้องลุยครับไม่งั้นก็ไม่มีโอกาสชนะเขาครับ
อ๋อยกหนึ่งเราออกหลากหลายเลยแล้วเนี่ย
ใช่ครับพอยกสองไปยกเขาก็มีเซมีอะไรด้วยครับ
อ๋อดูเขามีอาการตัวเขาใหญ่กว่าเราเหรอ
ใช่ครับ เขาจะออกส่วนสูงเท่ากันครับแต่เขาออกจะหนาหน่อยครับ
อ่าเขาหนากว่า
ใช่ครับ
ต่อยน้ำหนักนี่แต่ว่าหมดยกสองนี่มั่นใจเลยไหม
ก็ออกจากมั่นใจครับแต่ว่าไม่ประมาทครับเพราะว่าหมัดเขาหนักหนักทุกลูกครับเขามีหมัดมีศอก
หนักลงไง
ใช่ back kick เขานี่
อื ม
หลากหลายครับ
แบบนี้
น่ากลัวครับ
อาวุธ
back kick เขาครับ
อาวุธเขาก็หลากหลายแต่ของเราก็หลากหลายนะ ของเราก็มีครบเหมือนกันนะ
ครับ
คิดว่าตั้งใจจะเข่ายังไม่ถึงคางเลยไง
<laughs> เตี้ยครับเราตอนนี้ ครับผม
อ่า หมดแล้ว
โอ้วันนี้ตามเกมตามแผนไหม
ก็ถ้าถามว่าตามเกมตามแผนไหมก็ยังไม่ตามเกมตามแผนเท่าไหร่ครับเพราะว่า
เราเราวางมาอย่างไรบ้างครับ
คือ ก็คือระวังมาคือเดินต่อยแล้วก็เตะขา มีอาวุธเตะซ้ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรา ขาเราไม่ค่อยได้ออกครับเพราะว่า เขาก็ทรงมวยเดียวกับเราคือเราเตะเขาเตะก็คือบังกันตันนะครับก็เลยออกไม่ถนัดสักเท่าไหร่ครับ
อืม แล้ว
อืม
แล้วครบยกนี่คิดว่ามั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะ
มั่นใจประมาณ80%ครับเพราะว่าเราด้วยอาวุธเราชัดเจนกว่าครับ
อืม
ก็ค่อนข้างจะมั่นใจครับ
แล้วเจ็บตรงไหนที่สุดเนี่ย
ถ้าเจ็บตรงไหนสุดน่าจะเจ็บ เจ็บขาเจ็บปาก
อ
ละอ๋อืเจ็บอ่ะ
ม
ครับ
อ๋อชอบติดใจป่ะต่อยรายการต่อยสามยกนมเล็กเนี่ย
ถามว่าติดใจไหมก็ชอบต่อยครับอยาก มันจะได้เดินบู๊ตั้งแต่ยกแรกมันก็สนุกแต่ว่าถามว่ากับมวยห้ายกอันไหนเหนื่อยกว่ากันผมมั่นใจเลยว่าสามยกเหนื่อยกว่าครับ
อะไร อ๋อสามยกใครจะเหนื่อยกว่าห้า
ใช่
พอยกสองยกแรกนี่จะดูเชิงไปก่อนนะ
ยกนะครับ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็ต่อยก็คือแบบมีการผ่อนการอะไรแต่ว่ามวยสามยกคือเราเดินตั้งแต่ต้นยันจบเลยครับ
ไม่ อืม อ่าโอเค
คือแลกกันตั้งแต่ต้นยันจบครับ
อ่า
ไฟล์นี้ไม่ได้โบนัสนี่มีผิดหวังไหม
อืม
ก็แอบหวังโบนัสนิดๆครับแต่ว่าถ้า ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับขอให้เราชนะก็โอเคแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
ก็ภูมิใจครับที่ตัวเองชนะมาได้ครับ
เป็นไงบ้างนวมเล็กนี่เริ่มเข้ามือยังครับ
ก็เข้ามือนิดหน่อยครับ ก็พอค่อนระดับหนึ่งครับก็ได้พอได้ซ้อมอะไรได้ มาต่อยนวมเล็กบ่อยขึ้นครับ
ไฟต์นี้มีจุดไหนที่ไม่พอใจไหม
ก็คือเราออกอาวุธน้อยไปครับ เดินไม่เต็มที่ออกอาวุธน้อยไป
อืม
ไม่พอใจตรงจุดนี้ครับ
ก็ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขเรื่องนี้นะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
อ่ะมีอะไรบอกฝากบอกแฟนๆบ้าง
ครับก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณบอสชาตรีขอบคุณเสี่ยแขกขอบคุณกองเชียร์พีเคขอบคุณแฟนคลับพีเคทุกคนครับ ที่คอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์ผมครับคอยเชียร์ค่ายพีเคครับแล้วก็ขอบคุณบอสชาตรีมากครับ ที่ให้โอกาสผมมาต่อย ONE Lumpinee ในไฟต์ที่สองนี้ครับ ก็ไม่ชนะน็อกแต่ก็ชนะคะแนนก็ขอบคุณมากครับทำเต็มที่แล้ว ก็ขอบคุณครับที่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ
ฝาก FC ช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับ
ครับก็ฝาก FC นะครับ ช่วยติดตามผมไฟต์หน้าครับ รายการขึ้นเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบครับ <laughs> ก็ขอไว้ติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปครับ
ทำไมหมดตอนหมดยกนี่เรายังวิดพื้นอยู่เลยตอนพูดนี่เราไม่มีแรงเลยเหรอ
มีแรงครับมีแรงแต่ว่าเราออกไม่ถนัดมากกว่า
อ๋อ
แรงเรายังมีครับแต่ว่าเราออกไม่ถนัด
อ่าโอเคครับ
ใช่ ครับขอบคุณมากครับ
มวยพักยก 118 เรทราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5%ทุกสิ้นเดือน ระบบออโต้ เล่นง่าย แอดไลน์ @PK118